ใบหน้ารูปสามเหลี่ยมนะครับ ใบหน้ารูปสามเหลี่ยมเนี่ยดูง่ายนะครับ หน้าผากจะกว้างนะครับแล้วคางจะแหลมนะฮะ กระดูกโหนกแก้มจะชัดเจนนะฮะส่วนมากแล้วสันจมูกจะเรียวเล็กนะครับ ในตาเล็กเหมือนกัน เป็นคนที่มีอุดมคติสูงนะครับ เป็นคนที่เพ้อฝัน เป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่ง เป็นคนที่มีจินตนาการสูงนะครับ เป็นคนที่ชอบค้นคว้านะครับ เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือมากนะครับ แต่เป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจกับความสุข หรือว่าการปรุงแต่งความสุขของตัวเองสักเท่าไหร่ ชอบใช้ชีวิตง่ายๆนะครับ ไม่ชอบเข้าสังคมนะครับ เป็นคนที่หยิ่งทะนงนะครับ ถือความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ ไม่ค่อยรับฟังความคิดเห็นของใครนะครับ มักชอบเก็บตัวนะครับ แล้วก็อยู่กับตัวเองอย่างเงียบๆนะครับ ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร ไม่ชอบเข้าสังคม จุดเด่นก็คือจะชอบในเรื่องของวิชาการ เป็นนักวิชาการได้นะครับ แต่ถ้าจุดเสียเนี่ยหนึ่งคือเข้ากับคนยากนะครับ ถ้าเป็นนักธุรกิจก็ไว้ใจไม่ค่อยได้นะครับ คนมีลักษณะใบหน้าเช่นนี้ มักจะมีเล่ห์เหลี่ยมสูงนะครับ